แม่ถอนคำร้องทุกข์คดีที่ลูกลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะสิทธิ์นำคดีอาญามาฟ้องจำเลยในความผิดฐานลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะเป็นอันระงับไปหรือไม่
ฎีกา หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ทับสองห้าหกแปด ความผิดฐานลักทรัพย์ตาม ปอ มาตรา สามสามห้า วรรคหนึ่ง เป็นความผิดที่ระบุไว้ใน ปอ มาตรา เจ็ดสิบเอ็ด วรรคสอง บัญญัติว่า ความผิดดังกล่าว ถ้าเป็นการกระทำที่ผู้สืบสันดานกระทำต่อผู้บุพการี แม้กฎหมายมิได้บัญญัติให้เป็นความผิดอันยอมความได้ ก็ให้เป็นความผิดอันยอมความได้ แม้ศาลชั้นต้นจะพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตาม ปอ มาตรา สามสามหก ทวิมาด้วย แต่มาตรา สามสามหก ทวิ เป็นบทบัญญัติถึงเหตุที่จะทำให้ผู้กระทำความผิดอาญา มาตรา สามสามห้า ต้องระวังโทษหนักขึ้นกว่าที่บัญญัติไว้ในมาตรานั้นๆ หาใช่เป็นความผิดอีกบทหนึ่งต่างหากจากบทมาตราดังกล่าวไม่ การกระทำความผิดของจำเลยจึงเข้าหลักเกณฑ์ตาม ปอ มาตรา เจ็ดสิบเอ็ด วรรคสอง เมื่อผู้เสียหายขอถอนคำร้องทุกข์ในส่วนข้อหาลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะสำหรับจำเลยแล้ว สิทธิการนำคดีอาญาในความผิดฐานดังกล่าว ย่อมเป็นอันระงับไป ตาม ปว อาญามาตรา สามสิบเก้า อนุสอง และการที่ผู้เสียหายถอนคำร้องทุกข์ย่อมเป็นผลให้คำขอในส่วนแพ่งสำหรับความผิดฐานลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะที่โจทก์ขอให้จำเลยคืน หรือใช้ราคาทรัพย์ที่ยังไม่ได้คืนแก่ผู้เสียหายตกไปด้วย แม้จำเลยมิได้หยิบยกปัญหานี้ขึ้นฎีกา แต่เป็นปัญหาข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อย ศาลฎีกาย่อมมีอำนาจวินิจฉัยและแก้ไขให้ถูกต้อง ตาม ปวิอาญามาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า วรรคสอง ประกอบมาตรา สองร้อยยี่สิบห้า